สายันสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคงจะจำได้นะครับสแลนดำที่ อย่างที่ แผนภาพให้เห็นอยู่นี้นะครับ ด้านล่างนี่เราจะปลูก ผักชีไว้นะครับ ผักชีตอนนั้นก่อนที่จะแล้งหนักๆเนี่ย เราจะพบว่าสวยงามเต็มไปหมดเลย เราก็เลยลงสแลนกันแดดไว้ให้ ปรากฏว่าแล้งหนัก ก็จะเหลือให้เห็นอยู่ว่านี่คือต้นผักชีครับ นี่ครับ เหลืออยู่ประมาณอย่างนี้ แล้วเขาก็จะผสมอยู่ในหญ้าเหล่านี้ครับ เพราะฉะนั้น วินาทีนี้เป็นต้นไปครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม 2567 ครับ เราจะเปิดสแลนนี้ออกแล้วก็ค่อยๆเก็บหญ้าออกไปให้หมดให้เหลือต้นผักชีไว้ครับ มาดูกันต่อนะครับว่าถ้าเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร ผลงานวันแรกครับ ก็ต้องเหลืออีก สักกี่วันดีล่ะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ ผลงานวันที่2ครับ เบื้องต้นของวันที่2ได้ประมาณนี้ ก็ต้องมาเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยครับ ก็จะเห็นว่า มีต้นเล็กๆของ ผักชีอยู่ครับท่านผู้ชมอย่างที่เห็นในภาพนะครับ นี่คือส่วนที่เหลือจากแปลงครับ และต้นเหล่านี้เราก็จะงอกงามต่อไป ครับ วันนั้นเมื่อวานครับท่านผู้ชม2วัน อันนี้วันที่3ได้ประมาณนี้ครับ เหลืออยู่ซีกหนึ่งด้านโน้นเดี๋ยวก็มาว่ากันอีกที นะครับ ทำแล้ว และแล้ว ความสำเร็จก็ เกิดขึ้นครับ นี่ครับมีวันที่ 4 <laughs> จากที่ข้างล่างเนี้ยใต้สแลนเนี้ย จะมี หญ้ารกๆอยู่นะครับ แล้วก็ จัดการ ถอนออกนะครับ เพื่ออยากจะดูว่ามีผักชีอยู่เท่าไหร่ มีไม่มากนะครับเป็นหย่อมๆแล้วแต่ ว่าความชุ่มชื้นจะอยู่ตรงไหนเห็นไหมอย่างนั้นครับ มีประมาณนั้นนอกนั้นก็ เหลือน้อยมากครับ ก็คงจะต้องหาลงใหม่ นะครับ แต่วันนี้นะครับท่านผู้ชม เห็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับ สิ่งหนึ่งที่ว่านี้ก็คือครับ นี่ฮะ สมุนไพรตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเขาเรียกว่าเป็น อะไรล่ะ เสลดพังพอนตัวผู้ครับซึ่งเป็นต้นกล้าของเขา ก็คงจะหล่นมาจากแม่เขาแต่ว่า นานมากกว่าจะเห็นสักทีหนึ่ง หรือว่าอาจจะเห็นแต่ก็เราไม่ได้สังเกตก็ได้ครับ แต่นี้เป็นตัวที่มีสรรพคุณดีมากเลยครับ ในการแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะฮะ อันนี้อยากจะแนะนำให้ ผู้ที่มีสวน นะครับ ให้ปลูกนี้ไว้ด้วยนะ ถ้ามีโดนผึ้งต่อยหรือ แตนอะไรเนี่ยครับ 2-3 ใบเคี้ยวหรือว่าขยี้ปิด ได้เลยจะไม่บวมนะครับ นี้ใช้มาแล้วครับเสลดพังพอนตัวผู้ครับท่านผู้ชม มันเกิดขึ้นมาตรงนี้เราก็เลยจะต้อง ไปทำพันธุ์ต่อครับ ไม่ใช่ต้นเดียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นว่ามีต้นเดียวก็ดีใจอะไรเนี่ยนะ นี่อีกต้นหนึ่งครับ นะฮะเห็นแล้ว2ต้น อันนี้ครับยืนยันนะ ว่าเสลดพังพอนตัวผู้ตัวนี้ สรรพคุณ น่าจะดีกว่าตัวเมียด้วยซ้ำ นะครับเนื่องจากว่ามันมีรส ปลานะ รสเฟื่อนๆด้วยลองชิมดูก็ได้ครับท่านผู้ชม ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับขอแนะนำนะครับให้นำไปปลูกไว้ในสวนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับการติดตามชมตาหวัง
Anywhere you go, anywhere you go, you.